สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับโอเล่ละลายทรัพย์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง ระบบ Eco Mode นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยสงกรานต์และเราเตรียมตัวเดินทางไปกับครอบครัวนะครับ เดินทางไกลนะครับ ใช้น้ำมันเยอะนะครับสำหรับ Raptor แต่มันจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมด Eco นะครับ ซึ่งสามารถช่วยคุณประหยัดได้พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่า ในการเปิดระบบนะครับ ที่มีโหมด Eco ด้วย มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดู ลูกค้านะครับที่เคยทำการเปิดระบบไปกับเราแล้วนะครับ ก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ จากปริมาณที่อยู่ใน โน้ตบุ๊กของผมทั้งสองเครื่องเนี่ย ผมจะให้ดูว่าปริมาณที่เขา ทำกับผมไปแล้วอ่ะกี่คัน 60 คันขึ้นไปแน่นอนครับ อันนี้มาดูนะครับ จำนวนลูกค้านะครับที่ได้ทำไปกับเรานะครับสำหรับโน้ตบุ๊กทั้งสองเครื่องนี้ อันนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องที่ผมใช้ survey นอกสถานที่นะครับ นี่ไม่ได้เพิ่งจะซื้อไม่นานนี้ครับ ได้ประมาณสัก9หรือ10คันนี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก50-60ครับ50-60ประมาณนี้นะครับ จากที่ได้ดูข้อมูลจากใน โน้ตบุ๊กทั้งคือ2เครื่องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าความไว้ใจของผมกับลูกค้าที่มาทำรถกับเรานะครับ มีหลายคันมากเลยนะครับ ก็ อย่างที่บอก ทำกับเราครบจบแล้วก็ได้รายการตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ให้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับโปรแกรมที่เราได้เปิดระบบเข้าไปกับในรถนะครับ มีทั้งหมดประมาณ10รายการนะครับ ก็คือ เยอะที่สุดแล้วครับ ครบที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย อันนี้เลย ระบบวัดอุณหภูมิลมยางแล้วก็ pressure นะครับ คือในหน้าจอเนี่ยมันจะมี ทั้งอุณหภูมิของยางที่เกิดขึ้นในแต่ละล้อ แล้วก็ แรงดันของยางที่เกิดขึ้นในแต่ละล้อครับ อันนี้อันแรก อันที่2นะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างแยกโซนที่หรือที่เรียกว่า zoning light นะครับ คือเราสามารถที่จะ กำหนดการเปิดได้หน้าท้ายหลังอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ถ้าติดไฟที่ในกระบะท้ายเนี่ย เราก็จะสามารถใช้โหมดเนี่ยกดปุ๊บเพื่อให้ไฟในกระบะเนี่ยมันติดได้นะครับ อันนี้อันที่2นะครับ อันที่3ก็จะเป็น full auto locking นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นไฟเอ้ยไม่ใช่เป็นระบบล็อกรถนะครับ ในกรณีที่เราลืมปิด กระจกประตูนะครับ เราสามารถกดที่รีโมท1ครั้งเพื่อให้ล็อกทั้ง4บาน แล้วก็ขึ้นกระจกก็ขึ้นทั้ง4บานได้เลยนะครับ อันนี้คือ full auto locking นะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Welcome Light นะครับ Welcome Light เนี่ยก็คือเหมือนกับพวกเบนซ์ BM ครับ เวลาเราถือกุญแจเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าถือไปก็ตาม เราเดินเข้าไปใกล้รถโดยที่เราไม่ได้ปลดล็อกอะไรนะครับ รถก็สามารถที่จะติดให้เราได้นะครับ ติดไฟรอบคันนะครับ ไฟรอบคันมันก็สว่างขึ้นมา ถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยอันนี้โอเคเลย ฟังก์ชันนี้เจ๋ง นะครับ อันต่อไปก็ระบบ traffic นะครับก็คือระบบเตือนป้ายจราจรนะครับ เวลาถ้าคุณลูกค้าขับรถผ่าน ป้ายนะครับ ที่มีสัญญาณไฟแบบนี้ สัก60 80 120นะครับ ก็คือเป็นกำหนดความเร็วนะครับ เจอเมื่อไหร่มันขึ้นที่หน้าจอเรือนไมล์ทันทีนะครับ ตรงมุมด้านล่างขวานะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเจอแบบพวกห้ามแซงอะไรพวกนี้นะครับป้ายห้ามแซงมันจะขึ้นตรงมุมจอด้านซ้ายของ ความเร็วในจอเรือนไมล์นะครับ อันนี้คือ traffic ที่บอกนะครับ ก็อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของ lane keeping ครับ คือตอนนี้เราก็รำคาญถูกไหมเวลาเราขับรถแล้วมันพวงมาลัยดึงบึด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 โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับ เราสามารถที่จะปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ด้วยการโค้ดเข้าไปนะครับ ว่าให้มันปิดก่อน แต่ถ้าเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็กดที่พวงมาลัยให้มันใช้ขับเข้ามาเหมือนเดิมได้ครับ อันนี้ดีครับ คือผมเองผมก็รำคาญนะครับ เวลาขับรถแล้วดึงพวงมาลัยเองรถมันจับเข้าเลนเองอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ช่วยได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นEco mode นะครับ Eco mode อันนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็คือ โหมดประหยัดน้ำมันโหมดประหยัดน้ำมันเนี่ย มันช่วยเรื่องของการ save พลังงานได้พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ มันช่วยแต่ถ้าถามว่ามันช่วยได้เยอะไหม ก็จากเดิมนะครับ จากเดิมจากประสบการณ์ของตัวเองในรถตัวเองเนี่ยคือผมขับอยู่ประมาณ 5.4 5.4 นะครับ แต่หลังจากที่โค้ดไปแล้วเนี่ย มันขึ้นไปประมาณ 7.1 7.2 ประมาณนี้ก็ผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการเปิดระบบ และช่วยมันนะครับ ครับในเมืองอันนี้คือเคสตัวเองนะครับ เกิด ผมใช้งาน ขับจากบ้านที่บางกรวยนะครับ ไปส่งลูกที่สีลมทุกวันนะครับ อันนี้ก็เกิด ระยะกิโลเอเวอเรสต์ขึ้นขนาดนี้จริง ๆ นะครับ มีผลให้ดูแล้วก็ทุกคนทดสอบแล้วว่ามันผ่านจริง ๆ นะครับสำหรับโหมด Eco นะครับ แล้วก็อันต่อไป แสดงโหมดที่เรียกว่าแสดงอุณหภูมิน้ำ หม้อน้ำน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ ที่อยู่ บนจอเราจะสังเกตว่านี่นะครับ มันจะมีแค่ C กับ S นะครับ เห็นไหมในอุณหภูมิหม้อน้ำมันจะมี C กับ S พอมี C กับ S เสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้ตัวเลขถูกไหมครับ เราเปิดระบบเข้าไปเนี่ยคีย์ปุ้ม มันจะขึ้นตัวเลขเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนติด ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็จะเรียกว่าเหมือนมี Defi ครับDefi ที่เป็นมิเตอร์วัดอะไรพวกนี้ครับอยู่ในตัวนะครับ อันนี้มันเป็นขึ้นเป็นตัวเลขดิจิตอลมาให้เราเห็นเลยว่าอุณหภูมิหม้อน้ำตอนนี้เท่าไหร่ อุณหภูมิเกียร์เท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องไปอาศัย ขีด ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เพราะว่าขีดมันก็ไม่ได้บอกเราว่าอุณหภูมิที่แท้จริงมันที่เท่าไหร่นะครับ อันต่อไปก็จะเป็น ระบบ Trail Turn นะครับ Trail Turn เนี่ยคือเป็นการเลี้ยวในมุมแคบนะครับ การเลี้ยวในมุมแคบคืออะไร การเลี้ยวในมุมแคบคือเวลาเราทำการเลี้ยวถ้าสมมติไอฟังก์ชันนี้ต้องขอบอกก่อนว่า เราควรใช้ในกรณีที่มันอยู่ใน เป็นดินหรือทรายเท่านั้นนะครับ ถ้าไปอยู่บนพื้นปูนแหกแน่นอน ยางเยิงกระจุยหมดแน่นอนนะครับ Trail Turn นะครับ หมายความว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการเลี้ยวในมุมแคบ นั่นก็คือรถเรามี4ล้อถูกไหมครับ มันเป็น 4 wheel นะครับ พอเปิดฟังก์ชันใช้ ฟังก์ชันนี้ใช้นะครับล้อ1ล้อใดทางด้านหลังนะครับซ้ายหรือขวาในพวงมาลัยที่เราเลือกสมมติเราล้อเลี้ยวซ้ายกัน ล้อซ้ายด้านหลังก็จะล็อกมันจะถูกล็อกไว้แล้วให้ล้อ3ล้อที่อยู่ข้างหลังเนี่ยหมุนรถ ลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นการล็อกล้อด้านหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนรถให้เลี้ยวในวงที่แคบที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับสายลุยนะครับเข้าป่าดงอะไรพวกนี้ถ้าเจอ มุมเลี้ยวแคบๆเปิดฟังก์ชันที่ใช้คุ้มมากนะครับบอกตรงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ระบบกระจาย กำลังเพลาขับนะครับระบบกระจายกำลังเพลาขับนี่คืออะไรคือ ในหน้าจอ นะครับมันจะมีให้เห็นเลยว่า ล้อทั้ง4ล้อเนี่ยมีล้อไหนที่ใช้กำลังของล้ออยู่นะครับหมายความว่าสมมติมีอยู่4ล้อใช่ไหมครับ1 2 3 4 4ล้อเนี่ย ล้อในหมุนเยอะสุดมันจะโชว์ให้เห็นบนหน้าจอนะครับ มันจะช่วยอะไรก็คือในกรณีที่เราติดหล่มนะครับเราไม่รู้ว่าเราติดหล่มข้างซ้ายล้อหน้าล้อหลังหรือล้อขวาหรืออะไรเราไม่รู้เราไม่ต้องลงไปจากรถนะครับเราแค่เลื่อนที่พวงมาลัยปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอเลื่อนเสร็จปุ๊บหน้าจอมันจะขึ้นมาให้เห็นเลยว่าล้อไหนที่มันติดอยู่นะครับ วิธีการก็คือ ล็อกดิฟแม่งเลยแล้วก็ยศแล้วก็ขึ้นไปง่ายๆนะครับแต่มีไว้ดีกว่าครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าล้อไหนที่มันใช้กำลังมาก นะครับ โอเคอันนี้คือฟังก์ชันที่เราจะได้สำหรับการเปิดระบบกับผมนะครับและอย่างที่บอกนะครับที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของ Eco Mode นะครับตอนนี้ก็คือเป็นฤดูที่เราจะต้องเดินทางไปเที่ยวนะครับ ผมว่ามันช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้พอสมควรเลยสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับและผมก็อย่างที่บอกมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับท่านที่จะใส่ไฟ ในกระบะนะครับแล้วก็เปิดระบบไปด้วยผมมีราคาพิเศษนะครับแล้วก็รบกวนอันเนี้ยต้องขอรบกวน inbox เข้ามาถามสอบถามได้นะครับผมมีเวลาทำให้อยู่นะครับ ถึงวันที่สัก11แล้วกันครับ นะครับจากวันนี้ไป8 9 10 11 4วันเนี้ยเปิดระบบได้แน่นอนครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันกับคลิปถัดไปกับโอเล่ละลายทรัพย์แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย